ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะจ๊ะพี่จ๋า พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาพี่โทรมาเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่จ๋า ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับกดเบอร์โทรนี้นะโทรมาหาผมนะแล้วเมมชื่อผมว่าต้นนะครับพี่ เดี๋ยวก็ไลน์ก็ขึ้นเองเลยครับพี่อัตโนมัติของมันเลยนะจ๊ะมาดูกันองค์แรกเลยพี่ ชอบองค์ไหนทักมาพี่ไปทางบวกห้าสิบบาททุกองค์ นะครับพี่นี่ครับ ท้าวเวสสุวรรณพี่ นี่ยุคทวารนี่พี่นะของขุดอะพี่ขี้กุขี้ดินยังอยู่เลยพี่ นี่สนิมหยกนี่พี่นะนี่ครับเอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้า เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ เอาเจ็ดร้อยบาทพี่ นี่ครับโอ้โหพี่พระพิฆเนศนี่พี่ยุคทวารนะพี่นะนี่ครับสนิมหยกเขียวปึ๊ดเลยพี่นี่ครับพี่ พระพิฆเนศครับพี่นี่ครับเทพเจ้าเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะพี่นะ นี่ครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพี่นี่ครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะ นี่ครับพี่นี่ครับของคุดของโบราณนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับ ผมเอาพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเข้มขังพลังเยอะมากครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ดูครับดูกันต่อๆกันเลยนะพี่นะ ไม่ให้กันเสียเวลา พระสิงห์หนึ่งลงรักน้ำเกลี้ยงพี่หน้าตักก็ประมาณสามนิ้วครึ่งสี่นิ้วอะพี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะพี่นะผมเอาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทน่าใช้มากนะจ๊ะน่าใช้มากที่สุดถึงที่สุดเลยพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า แถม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 นี่ครับพี่ มีครับอันนี้เป็นพระพุทธสิงห์สาม สิงห์สามพี่นั่งเรือนี่ครับพี่สิงห์สามก็จะมีสิงห์หนึ่ง สิงห์สองสิงห์สามเนี่ยนี่ครับองค์นี้เป็นสิงห์สามพี่พระสิงห์สามนั่งเรือพี่หรือว่านั่งเงินสมัยก่อนแบบเนี้ยเนี่ย นี่ครับนี่เหมือนเหมือนแบบทรงที่เป็นเงินของคนจีนนะพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เราก็ไม่รู้ว่านั่งเรือหรือนั่งเงินเนาะเพราะว่าเราก็เกิดไม่ทันยุคเขานะพี่เนาะนี่ครับโคตรเก่าเลยพี่ นี่ครับพี่นี่ครับสวยงามมากผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะคุณพี่จ๋าสิงห์สามจ้าสวยงามที่สุดพี่อุดดินไทยนี่ครับพี่นี่ครับ สุดยอด โอ้โหเก่ามากพี่ผิวพรรณก็สวยนี่ครับหน้าตาพระองค์พระก็สวยมากครับพี่สวยมากครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่โอ้โหพี่พี่ ดูแล้วมีเสน่ห์ดูแล้วชื่นใจเห็นแล้วให้หลงไหลอยากได้บูชาหนึ่งพันห้านะจ๊ะพี่ อ่ะเดี๋ยวตึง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 นี่ขยับกล้องนิดนึงนะจ๊ะมีด เพิ่งได้มาใหม่เลยพี่ อี พี กันก่อนขายหมดแล้วครับกระดูกกรามช้างพี่แกะมือนะแกะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ สุดยอดจ้าสุดยอดสุดยอดผมเอาสามพันบาทพี่มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับสามพันบาทนี่ นี่ครับพี่หลวงพ่อเดิมนี่ครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้านี่ครับพี่นี่ครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ สุดยอดสุดยอดครับพี่นี่ครับนี่งานแกะมือด้วยพี่นี่ครับแกะมือครับพี่กระดูกช้างกระดูกช้างนะพี่นะนี่ครับพี่กระดูกช้างเก่าๆแบบนี้เลยพี่อันนี้จับเงินนะเนี่ยจับเงินด้วยครับพี่นี่ครับสุดยอดเลยครับพี่สามพันบาทสามพันบาทสามพันบาทนะจ๊ะสวยที่สุดเลยเพิ่งได้มาใหม่เลยจ้าโอ้ได้มาเท่าไหร่ เท่าไหร่ก็ไม่พอขายพี่สุดยอดสุดยอดจริงๆครับพุทธคุณหลวงพ่อก็สุดยอดสุดยอดมาก นี่ครับพี่ เดี๋ยวมาดูภาพประกวดพี่ครับอันนี้เป็นนางพญานะพี่นะ นี่ครับติดงานพิษณุโลกครับพี่ติดที่หนึ่งนะงานพิษณุโลกครับงานประกวดพระพิษณุโลกครับ นี่ครับพระนางพญาติดงานพิโลกก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะนี่ครับพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้ง นี่ครับสวยงามมากครับติดที่หนึ่งนี่ครับพี่ นี่ครับติดรางวัลที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋านี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ พิมพ์เข่าโค้งครับพี่ติดรางวัลที่หนึ่งจ้ะพี่จ๋านี่ครับสวยงามมากครับพี่สวยงามที่สุดเลยครับพี่ นี่ครับ พระนางพญากุวัดนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับพี่ นี่ สวยงามมากครับพี่นี่สังกติผ้าล่องจักรแล้เลยพี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์ของเขาโค้งนะพี่นะ นี่ครับเขาจะมีอยู่สามแม่พิมพ์นะพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดพี่ สวยที่สุดนิยมที่สุดนี่ครับ นี่ สองพันห้าร้อยบาทติดรางวัลที่หนึ่งครับใครปิดพระงานประกวดนะไปประกาศจะส่งตามไปที่หลังนะครับพี่งานพิโลกครับน่าจะมีประมาณกลางเดือนสิงหาครับไปประกาศนะ นี่ครับ นี่ก็งานพิโลกครับพี่องค์นี้เป็นอกนูนใหญ่นะ พระนางพญากุวัดนางพญาพี่หนึ่งในเป็นจ่าภาคีเลยพี่นี่ครับ ติดงานพิโลกครับพระพิโลกติดงานพิโลกก็ย่อมไม่ธรรมดา องค์นี้ติดที่หนึ่งครับพิมพ์อกนูนใหญ่ นี่ครับพี่สวยงามมากนี่ครับพี่ นี่ นี่ครับพี่ อกนูนใหญ่จ้ะ สวยมากครับพี่ เขาก็มีหลายแม่พิมพ์อีกเช่นเกินนะพี่นะ เช่นกันเลยนี่ครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ครับนี่ครับสวยงามที่สุดสวยงามมากครับพี่นี่ครับถึงตรงนี้จะสึกไปแต่ตามซอกก็ยังเห็นสังกตินี่ครับ นี่ นี่ครับพี่ติดที่หนึ่งครับพี่องค์นี้ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ อยากค่าให้อยากขาย นะครับพี่โอ้วันนี้มีผ้าหลากหลาย นี่ครับพี่อันนี้งานพิโลกครับพี่อันนี้เป็นงาแกะ สิงมีเขาอะพี่หรือสิงชลา สิงสามขวัญนี่มันจะมีเขาตรงนี้ครับพี่นี่ครับหรือสิงสิงชลาพี่ งาแกะหลวงพ่อเดิมครับสิงสามขวัญชลาหรือสิงมีเขาจะพี่จ๋านี่ครับพี่นี่ครับ นี่ศิลปะหลวงพ่อเดิมนี้ไม่ธรรมดางานแกะมือก็จะแกะแต่ละองค์นะพี่เนาะก็จะเหมือนจะไม่เหมือนกันมั่งอะไรบ้างนะพี่เนาะนี่ครับ นี่ครับ สุดยอดจานก็สุดยอดเลยพี่นี่ครับ สุดยอดครับพี่นี่ครับสุดยอดครับพี่ นี่ครับติดที่หนึ่งติดที่หนึ่งงานพิษณุโลกครับ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ชอบทักเลยนะแอดไลน์มาครับโทรมาครับพี่ อยากขายทุกรายการนะ มาครับพี่นี่ครับ อันนี้ครับพี่ผงพลายกุมารนี่ครับเขาเรียกว่าอ่าหงพายพระขุนแผนขี่หงพายกุมาร ครับเป็นเนื้อดินแล้วก็เขาเคลือบเหมือนเคลือบกระเบื้องไว้ครับพี่แบบเนี้ย แบบเนี้ยครับหลวงพ่อกลวยยุคต้นๆนะพี่พี่ดูดิโคตรสวยเลยด้านหลังอะ นี่พี่ ก็เคลือบไว้เห็นไหม นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับหกร้อยบาทน่าใช้ที่สุดเลยพี่น่าใช้มากนี่ครับนี่เนี่ยพี่นะนี่ครับอันนี้ครับพี่ อันนี้ครับสิ่งนะพี่นะพร้อมรูปถ่ายเก่าๆยกชุดเลยเก้าร้อยของหลวงพ่อเดิมจ้ะ พี่สวยงามมากนี่หลวงพ่อเดิมนะพี่นะเห็นไหมเนี่ยฮะนี่เห็นไหม หลวงพ่อเดิม นี่ครับ นี่ครับพี่หลวงพ่อเดิมจ้า หลวงพ่อเดิมครับพี่ชุดนี้เอาเก้าร้อยบาทจ้ะพี่ชุดนี้ขอเก้าร้อยบาทนะชุดนี้ผมขอเก้าร้อยบาทมีรูปถ่ายมีตะกรุดครับมีมีสิงห์ด้วยครับพี่เอาเก้าร้อยบาทจ้า อันนี้เครื่องรางไม่ทราบที่ รู้อย่างเดียวว่าโคตรเก่าเลย นี่ครับ ไม่ทราบที่ครับแต่เก่ามากผมเอาหกร้อยหกร้อยหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยครับ หลวงปู่ฤาษีลิงดำครับพี่ นี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับสวยงามมากครับพี่พี่ดู มียันกรอบเพชรด้วยครับสุดยอดขึ้นคอใช้ได้เลยนี่ครับสุดยอดครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับพี่ สวยงามมากครับพี่เอาหกร้อยหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่ ต่อครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนี่ครับ เลี่ยมแบบนี้เลยพี่เลี่ยมแบบนี้เลยนี่ครับ เลี่ยมแบบนี้เลยพี่นี่ครับผมเอาหกร้อยบาทนะ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะจ๋าหกร้อย อันนี้ครับ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มโอ้ยครับสวยมากเก่ามากครับ นี่ ผมเอาหกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ ผมมีสร้อยครับพี่ ลูกปัดหินสีคองท่อมหนึ่งพันบาท สร้อยนี้หนึ่งพันบาท พี่สวยมากเห็นไหมสวยสวยเนี่ย พี่ขึ้นคอได้เลยพี่ไม่ต้องไปร้อยใหม่ละ ผมเหมาเข้ามาได้ครับหลายเส้นแล้วพี่เขาร้อยมาให้แบบนี้เลยพี่ นี่ครับหนึ่งพันบาทพี่สวยหัวใหญ่ นี่ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ พี่ดูดิ นี่ครับเขาร้อยมาให้ครับ สวยแล้วพี่เขาขายกันเป็นเม็ดนะเม็ดละเม็ดละผมขายเท่านี้ ไม่ต้องมาเป็นเม็ดละเสียเวลาพี่ ผมของคอได้เลยเนี่ยเขาร้อยมาแบบนี้พี่ของคอได้เลยพี่หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทจ้าหนึ่งพันบาท อ่ะดูไล่กันต่อเลยพี่โอ้หลากหลายของเนี่ยพระครับ ปกโพเก้าใบพี่นี่ครับหลังมีปั๊มตาวัด นี่ครับพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะพระแม่ธรณีมวยผมมีปั๊มตาวัดจ้ะพี่หลวงพ่อกวยจ้าหลวงพ่อกวยครับพี่ดีสภาพพิงเดิมๆเลยสวยมากครับพี่ ยังไม่ผ่านมือใครแบบสภาพแบบ โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้ะพี่ นี่ครับพี่พระปิดตาจตุรพิษนี่ครับพี่หลวงพ่อกวย นี่ก็ไม่ธรรมดานี่ก็สวยครับพี่ปีหนึ่งแปดนะครับนี่ครับพี่ นี่ หลวงพ่อกวยพี่ นี่ จตุรพิษหลวงพ่อกวยครับพี่พระปิดตาหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ อันนี้หลวงพ่อจงออกวัดคอกหมูเลี่ยมเงิน เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่เลี่ยมเงินนะเนี่ยฮะผมเอาพันห้า นี่หลวงพ่อจงออกวัดคอกหมู นี่ครับ นี่ครับพี่ เลี่ยมเงินขึ้นคอได้เลยพี่เอาพันห้าจ้ะหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะจ๊ะ นี่ครับพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา น้ำทองวิ่งเต็มองค์พระเลยพี่ท้องเกล็ดก็ดีเนี่ยฮะนี่พิมพ์ขี้ตาเอาหกร้อย นี่น้ำทองวิ่งเต็มเลย นี่ทองเกล็ดก็ดีวิ่งเต็มองค์พระเลยพี่ นี่ หกร้อยจ้ะพี่ องค์นี้ผมเอาหกร้อยนี่ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลย หกร้อยจ้ะพี่ องค์นี้ผมเอาหกร้อยพิมพ์ขี้ตาหกร้อยจ้า อันนี้พระประจำวันครับพี่งาแกะหลวงพ่อเดิมครับผมเอาพันเดียวนะ ปีกระต่ายพันเดียวชวดฉลูขานเถาะนี่ครับ นี่ครับพี่งาแกะหลวงพ่อเดิมครับหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทพี่งาแกะหลวงพ่อเดิมครับหนึ่งพันบาทอย่างใหญ่เลยนะพี่นะอย่างใหญ่เลยนะ แล้วก็อันนี้ครับอีกหนึ่งอันครับพี่อันนี้ขี่งัวครับ นางกวักชวดฉลูขานเถาะครับพี่นี่ครับ นี่ครับจำปีเกิดหลวงพ่อเดิมครับนี่ครับหกร้อยเฮ้ยหนึ่งพันบาทครับพี่หนึ่งพันบาทงาแกะพ่อเดิมหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันบาทนะจ๊ะพี่ นี่ครับ อันนี้หลวงพ่อพันวัดบางสะพานเนื้อนวะครับพระพระอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ นี่ครับเนื้อนวะนะพี่มียาแดงนะตามซอกนี้สวยครับพี่ ใครรู้จักนะเขาว่าดังนะดังมาก นี่ครับ นี่มีโค้ดใต้ตูดด้วยนี่ครับเนื้อนวะนะพี่พ่อพันนี่วัดบางสะพานผมเอาหกร้อยหกร้อยนะหกร้อยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับเนื้อนวะครับมียาแดงเห็นไหม จังหวัดพิโลกครับนี่ครับ ผมเอาหกร้อยจ้า หลวงปู่ทวดครับพี่ ปีศูนย์ห้าเนื้อสบู่เลือดโคตรสวยเลยนี่ครับ โคตรสวยเลยพี่ เอาหกร้อย เอาหกร้อย ผมเอาพี่พี่หกร้อยบาทหกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋า หกร้อยนะพี่นะผมมีนี่ครับ มีดตะปู นี่ครับมีดตะปูสังขวานอนครับพี่หลวงพ่อกลวยครับผมเอาหกร้อยนี่ นี่มีดตะปูพี่หลวงพ่อกลวยเห็นไหม เขียนว่าหลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับมีดตะปูสังขวานอนครับพี่หกร้อยจ้า ปลายทางทุกปลายทางบวกห้าสิบบาททุกชิ้นนะจ๊ะทุกกล่องทุกกล่องนะพี่นะบวกห้าสิบบาททุกกล่องนะพี่นะ ผมมีแหวนหลวงปู่ยิ้มครับพี่ ไม่ใช่แหวนพี่ล่อหลวงปู่ยิ้มพี่ห้ายอดนะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับ ยอดนิยมเลยพี่หลวงปู่ยิ้มนี่ครับพี่ นี่ครับ แหวนหลวงปู่ยิ้มครับพี่ผมเอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทนะครับพี่หกร้อยนะหกร้อยบาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะชอบพี่โทรมานะครับพี่ แล้วมีนี่ครับพี่นี่ครับผมคุมพี่นี่ครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับวัดบวรนี่ครับ นี่ออกสำริดจะพี่ดำปึ๊ดเลยนี่ครับสวยมาก นี่ครับพี่ นี่ นี่ครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยพี่พระกิ่งนี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะจ๊ะหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทนะครับพี่องค์นี้นะก็จะเป็น อี พี สุดท้ายขององค์นี้นะครับพี่องค์เอ้ย องค์นี้เป็น อี พี สุดท้ายเฮ้ย EP สุดท้ายแล้วครับ พระองค์นี้นะพี่นะแต่ก็พบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะนะครับพี่นี่ครับหกร้อยพี่ชอบพี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับ EP นี้ผมต้นลาม่าครับกราบสวัสดีครับพี่